ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วิเคราะห์บอลแมนยูปะทะบอร์นมัธ 15 ธันวาคม 68 ผีแดงบู๊มันเดย์ไนท์ 2 สัปดาห์ติด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปิดฉากเกมพรีเมียร์ลีกคืนวันจันทร์เป็นสัปดาห์ที่ 2 ติดต่อกัน คราวนี้เปิดโอลด์แทฟฟอร์ดรับบอร์นมัธหลังฟอร์มแรงถล่มวูฟขณะที่ทีมเยือนพึ่งเจ้าเชลซีแบบไร้สกอร์ พรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนยูไนเต็ดปะทะบอร์นมัธเวลา 3 นาฬิกาถ่ายทอดสด MONOMAX สนามโอลด์แทฟฟอร์ด แมนยูไนเต็ดรูเบน อโมริมพอจะได้ข่าวดีเรื่องจัดทัพด้วยเหตุที่ 15 ธันวาคมเป็นกำหนดการบังคับสโมสรต้องปล่อยนักเตะไปรายงานตัวกับทีมชาติในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นอย่างไรก็ตามอามัด เดียโล ไบรอัน เอมเบอโม และนุแซมาซาอุยยังไม่ถูกตัดชื่อออกจากเกมมันเดย์ไนท์แต่อย่างใดกรณีเดียวกันกับเบนจามินเชสโกแม้เพิ่งมีอาการอาหารเป็นพิษตามหลังอาการเจ็บเข่า ขณะที่มัตไทเดลิกและแฮร์รี่แม็กควายยังคงต้องพักรักษาตัวต่อไปส่งผลให้ไอเดนเฮฟเว่นดาวรุ่งวัย 19 จะได้ออกสตาร์ทอีกนัดเล่นตัวกลางในระบบ 3 เซนเตอร์แบ็กที่เหลือยึดชุดเก่งแดนหน้านอกจากเอมเบโมยังมีมาตูดคุนย่าและเมสันเมาส์พร้อมประจำการ บอร์นมัธอันโดนี่ อิราโอล่าต้องลุ้นอาการของมาร์กอส เซเนซีที่ถูกเปลี่ยนตัวออกระหว่างเกมเสมอเชลซีเมื่อสุดสัปดาห์ก่อนอย่างไรก็ดีคาดว่าแนวรับชาวอาร์เจนตินจะมีแค่อาการตะคริวและพร้อมเป็นตัวเลือกหากกรณีที่หายไม่ทันจริงๆคงต้องหุบเอาเจมส์ฮิลฟูลแบ็กเด็กปั้นมายืนเซนเตอร์แบ็กแก้ขัดด้วยเลวิโก มิโลซาฟเยวิชพักยาว 2-3 เดือนจากอาการบาดเจ็บเอ็นหัวเข่าเช่นเดียวกับไรอันคริสตี้และเบนโดกที่ยังอยู่ในห้องพยาบาลขณะที่ลูอิสคุกจะติดโทษแบนเป็นนัดสุดท้ายจากทั้งหมด 3 เกมแต่ไทเลอร์อดัมจะพ้นโทษพักแข้งกลับมาประจำการในแดนกลางอีกครั้งส่วนอองตวนเซเมนโยพร้อมประจำการแนวรุกเนื่องจากทีมชาติกาหน้าตกรอบคัดเลือกแอฟคอนหนนี้นั่นเอง นักเตะที่คาดว่าจะลงสนามแมนยูไนเต็ด 3-4-3 เซนเนอร์ลาเมน นุแซมาซาอุย ไอเดนเฮฟเว่น ลุค ชอ อามัดเดียโล กาเซมิโร่ บรูโน่ แฟร์นันด์ เดียโก้ ดาโล ไบรอัน เอ็มเบอโม มาเตอุส คุนย่า เมสันเมาส์ บอร์นมัธ 4-2-3-1 ยอเย่ เปโตวิช อดัม สมิธ บาโฟเด ดีอากิเต มาร์กอส เซเนซี อาเดียง ทูแฟร์ ไทเลอร์ อดัม อเล็กซ์ สกอต เดวิด บรูค มาคัต เทเวเนีย อองตวน เซเมนโย เอวานินซอนความน่าจะเป็นของเกม ผลงานอันเหนียวแน่นของบอร์นมัธในเกมล่าสุดที่รับมือกับแชมป์สโมสรโลกสร้างความหวังไม่น้อยก่อนบุกไปเยือนโอลด์แทฟฟอร์ดซึ่งพวกเขามีโอกาสสร้างประวัติศาสตร์เป็นทีมแรกที่คว้าชัยชนะ 3 นัดติดต่อกันด้วยผลต่างอย่างน้อย 3 ประตูอย่างไรก็ตามปัญหาเกมรุกที่ฝืดเคืองในช่วงหลังของเดอะเชอรี่ก็เป็นสิ่งที่มองข้ามไม่ได้แมนยูเองกำลังคืนฟอร์มน่าจะเป็นฝ่ายเก็บ 3 แต้มไปครองในเกมที่เข้มข้นผลการแข่งขันที่คาดแมนยูไนเต็ดชนะบอร์นมัธ 2-1 อโมริมรับได้โดนสโคสับชี้ถ้าผีชนะก็จบ รูเบน อโมริมหัวหน้าโค้ชของแมนยูไนเต็ดกล่าวว่าคำวิจารณ์จากอดีตนักเตะระดับตำนานนั้นเป็นเรื่องที่คาดหวังได้เพราะสโมสรทำผลงานได้ต่ำกว่าที่คาดหวังปีศาจแดงจะลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกกับบอร์นมัธจันนี้โดยรู้ว่าชัยชนะจะทำให้พวกเขารั้งอยู่ใน 6 อันดับแรกเป็นสัปดาห์ที่ 2 ติดต่อกันที่น่าประหลาดใจคือนี่จะเป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นนับตั้งแต่สิ้นสุดฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ก่อนพ่ายต่อคริสตัลพาเลซ 0-4 ซึ่งเกือบทำให้เอริกเทนฮากถูกปลดจากตำแหน่งก่อนคว้าแชมป์ FA คัพได้ในที่สุด แม้ว่านี่จะเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งสำหรับอโมริมแต่มันก็เป็นก้าวที่ถอยหลังอย่างมากจากยุคของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันซึ่งยูไนเต็ดไม่เคยจบอันดับต่ำกว่าที่ 3 เลยนับตั้งแต่การคว้าแชมป์ครั้งแรกในปี 1993 จากมุมมองนี้พอสโคจึงได้โต้แย้งในพอดแคสต์ The Good The Bad and The Football ของเขาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าอาโมริมไม่ใช่คนที่เหมาะสมที่จะเข้ามาคุมทีมเก่าของเขาเพราะระบบของเขาไม่เข้ากับธรรมเนียมของยูไนเต็ดที่เล่นโดยใช้ปีกเมื่อถูกถามว่ามีปัญหากับอดีตนักเตะที่วิจารณ์เขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าหรือไม่อโมริมกล่าวว่าผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติมันเป็นความจริงที่ว่าในฐานะผู้จัดการทีมของแมนยูไนเต็ดผมคิดว่าเราทำผลงานได้ต่ำกว่าที่ควรเป็นเราควรมีคะแนนมากกว่านี้โดยเฉพาะฤดูกาลนี้ดังนั้นผมจึงยอมรับมันเป็นเรื่องปกติ บางครั้งพวกเขาอาจไม่มีข้อมูลครบถ้วนและมองเห็นแมนยูไนเต็ดในมาตรฐานที่พวกเขาเคยมีที่นี่ซึ่งชนะเสมอมันยากสำหรับพวกเขาที่จะเห็นสโมสรของพวกเขาอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้อโมริมปฏิเสธทฤษฎีที่ว่าการโจมตีเหล่านั้นทำให้งานของเขายากขึ้นการประเมินของเขานั้นเรียบง่ายกว่านั้น ไม่เขากล่าวเสริมปัญหาคือการไม่ชนะต่างหากปัญหาคือตัวผมเองในฐานะผู้จัดการทีมผมทำได้ไม่ดีพอนั่นเป็นความจริงและผมยอมรับได้ปัญหาเดียวสำหรับพวกเขาคือแมนยูไนเต็ดไม่ชนะและไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ควรจะเป็นถ้าคุณชนะก็ไม่มีปัญหาอโมริมชี้ให้เห็นถึงมาตรฐานของนักเตะอายุน้อยบางคนที่เขาต้องใช้ในฤดูกาลที่แล้วเป็นหลักฐานว่าเขากำลังทำงานกับเครื่องมือที่ไม่สามารถทำงานที่เขาต้องการได้ เลนี่ โยโร่กองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมเผชิญหน้ากับบอร์นมัธที่บุกมาเยือนโอลด์แทฟฟอร์ดในศึกพรีเมียร์ลีกคืนวันจันทร์นี้ในฟุตบอลยุคปัจจุบันนักเตะคุ้นเคยกับการศึกษาคู่แข่งอย่างละเอียดทุกแง่มุมแต่กองหลังของปีศาจแดงรายนี้รู้จักบาร์บอเดดีอากิเต้ของบอร์นมัธดีกว่าใครหลายคนตามข้อมูลของทรานเฟอร์มาร์เก็ตทั้งคู่ลงสนามร่วมกันถึง 35 นัดในช่วงที่ค้าแข้งด้วยกันกับสโมสรลีลในฝรั่งเศสก่อนจะแยกย้ายจากลีกเอิงมาสู่พรีเมียร์ลีกกับต้นสังกัดปัจจุบันของแต่ละคนในการให้สัมภาษณ์ล่าสุดกับ United Review โปรแกรมการแข่งขันอย่างเป็นทางการของสโมสรโยโรยอมรับว่ามันจะเป็นเรื่องสนุกที่ได้ดวลกับอดีตเพื่อนร่วมทีมแต่เมื่อเสียงนกหวีดเริ่มดังขึ้นทุกอย่างก็จะเป็นเรื่องของงานล้วนๆแน่นอนว่าเรายังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันโยโรกล่าวยืนยันเราเคยเล่นด้วยกันที่ลีลเขาเป็นนักเตะระดับท็อปและก็เป็นคนที่ดีมากด้วยดังนั้นมันจะสนุกที่ได้เจอเขาแต่เขาก็รู้อยู่แล้วว่าเราไม่สามารถออมมือให้กันได้มันจะเป็นเกมที่ยากเช่นกัน ผมตั้งตารอที่จะได้ดวลกับเขา โยโรให้สัมภาษณ์กับ United Review ซึ่งเป็นโปรแกรมการแข่งขันอย่างเป็นทางการของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีจำหน่ายทั้งออนไลน์และที่สนามในทุกเกมเหย้าหลังจากออกสตาร์ทฤดูกาลได้อย่างแข็งแกร่งฟอร์มของบอร์นมัธช่วงหลังเริ่มแผ่วลง ทีมของอันโดนี่ อิราโอล่าจะลงเล่นภายใต้แสงไฟแห่งโรงละครแห่งความฝัน คืนวันจันทร์นี้ โดยหวังคว้าชัยชนะนัดแรกนับตั้งแต่เอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 2-0 เมื่อปลายเดือนตุลาคม อย่างไรก็ตามโยโรและเพื่อนร่วมทีมไม่ได้ประมาทถึงอันตรายที่ทีมจากฝั่งทางใต้สามารถสร้างได้ ดังนั้นหลังจากจับมือทักทายกับดีอาร์ติเก้และคนอื่นๆแล้ว ทุกคนก็จะเข้าสู่โหมดจริงจังทันที การมาเยือนของบอร์นมัธจะเป็นเกมคืนวันจันทร์นัดที่ 3 ของยูไนเต็ดในรอบ 4 สัปดาห์ ซึ่งแม้จะสร้างความท้าทายให้แฟนบอลที่เข้าชมเกม แต่การแข่งขันช่วงเย็นก็สามารถสร้างบรรยากาศที่เร้าใจเป็นพิเศษ ซึ่งกองหลังชาวฝรั่งเศสก็อยากใช้ประโยชน์จากจุดนี้ใช่มันก็ดีสำหรับเราที่ได้เล่นเกมแบบนี้ โยโรกล่าว ทุกคนชอบเกมแบบนี้และชอบดูเกมแบบนี้ ลุยกันเลย นักเตะที่อาจย้ายมาเชลซีในเดือนมกราคมคือคอบบี้ไมนูกองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเชลซีนำหน้าในการแย่งลายเซ็นแม้ตัวนักเตะอยากย้ายนาโปลีมากกว่า ข่าวจากคอร์ตออฟไซด์อย่างไรก็ตามรูเบน อโมริมผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดเข้ามาขวางการย้ายออกของไมนูในเดือนมกราคม เนื่องจากกังวลปฏิกิริยาแฟนบอลหากปล่อยนักเตะลูกหม้อคนสุดท้ายของทีมชุดใหญ่ข่าวจากมาติโนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจพิจารณาขายแบ็กอเนกประสงค์เดียโก้ดาโลหลังมีความสนใจจากเรอัลมาดริดแอตเลติโกมาดริดและบาเยิร์นมิวนิกที่มาทีมทอล์กความสนใจของแมนยูไนเต็ดในเอดิสันคาสติโลดาวรุ่งเอกวาดอร์วัย 16 ปีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ยังไม่ชัดเจนว่าเมื่อไหร่ทีมปีศาจแดงจะทำการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ ที่มาโจฮันนาคาเดรอนผ่าน เดยูนา FF ดอกูเซิร์กซีต้องมาค่า 11 ตัวจริงแมนยูช่วง 3 สตาร์ลุยศึกแอฟคอน เปิดไลน์อัพ 11 ตัวจริงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงได้รับผลกระทบจากศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่น 2025 หลังไบรอัน เอเบโม อามาเดียโล และนุแซมมาซาอุยพละทีม ขณะที่เดลิกแม็กควายและเชสโก้ยังเดี้ยงทำให้รูเบน อโมริมต้องปรับทัพครั้งใหญ่ โดยดอกูและเซิร์กซีถูกจับตาได้โอกาสตัวจริง คาด 11 ตัวจริงแมนยูในช่วงที่ไบรอัน เอเบโม อามาเดียโล และนุแซมมาซาอุยไปลุยแอฟคอน ขณะที่มัตไทเดลิก แฮร์รี่ แม็กควายและเบนจามิน เชสโก้เจ็บอยู่รูเบน อโมริมกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีปัญหาให้ต้องคิดอยู่เยอะพอสมควร กับปัญหาอาการบาดเจ็บของลูกทีม และการต้องเสียสตาร์ 3 รายไปเล่นในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่น 2025 ที่ประเทศโมร็อกโกระหว่างวันที่ 21 ธันวาคมถึง 18 มกราคมนี้ 3 นักเตะแมนยูที่ต้องไปลุยศึกชิงเจ้าแอฟริกันก็คือไบรอัน เอเบโมกองหน้าทีมชาติแคเมรูน อามาเดียโลวิงแบ็กทีมชาติไอวอรี่โคสต์และนุแซมมาซาอุยแบ็กขวาทีมชาติโมร็อกโกส่วนนักเตะแมนยูที่บาดเจ็บอยู่ในเวลานี้ก็มีมัตไทเลลิกกับแฮร์รี่แม็กควาย2กองหลัง และเบนจามินเชสโก้กองหน้าที่เจ็บหัวเข่า คาดว่าอโมริมจะส่ง 11 ตัวจริงลงสนามในช่วงที่ 3 นักเตะไปเล่นแอฟริกาคัพออฟเนชั่นและ 3 ผู้เล่นที่บาดเจ็บอยู่ดังนี้ ผู้รักษาประตูเซนเนอร์ลัมเมน กองหลังเลนี่โยโรไอเดนเฮเวนลุค ชอว์ กองกลางดีโก้ดาโลกาซิเมโลบรูโน่แฟร์นันด์แพทริค ดอร์กู กองหน้าเมสันเมาท์มาจูดคุนย่าโจชัวเซิร์กซี หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ